สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงตามสายในช่วงนี้ท่านผู้ฟังจะได้พบกับละคร นาคีตอนคำแก้วเป็นไข้สมองอักเสบเจ
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด
อี เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หาย
โอ้ยมื้อนี้อากาศคือร้อนคือเอาแท้น้อสวยปานนี้แล้วคำแก้วไปเฮ็ดหยังอยู่ไสน้อคำแก้วเอ้ยคำแก้ว มากินข้าวเด้อลูก
แม่ ข่อยเป็นหยังบ่ฮู้ ข่อยปวดหัวแฮงแฮงเป็นวินวินคลื่นไส้คือสิฮาก โตกะฮ้อนวูบวูบวับวาบเกล็ดข่อยสิออกบ่แม่ ข่อยเป็นหยังกันแน่
อีคำแก้วมันเป็นงู
คำแก้วคำแก้วเป็นหยังลูก แข็งใจไว้เด้ออีลำเจียกไปตามหมอเมืองอินมาแหน่เร็ว
จักเป็นอย่างหนองนะคำปองโอ๊ยไปตามให้ก็ได้ หมอมองเอ็นหมอมองเอ็นไปเบิ่งอีคำแก้วให้แน่ มันสักไก่ตายมันสิกลายเป็นงูแล้ว
ไหนไหนนางคำแก้วอยู่ไหน
ตามข่อยมาตามข่อยมาพ่อหมอ
ๆพ่อหมอพ่อหมอ มาทางนี้ซอยลูกข่อยแน่เด้อใหญ่มันเป็นหยังเด้อ
ไหนดูสิก่อนหน้านี้นางคำแก้วมีอาการยังไง
คำแก้วมันบอกว่ามันปวดหัวคลื่นไส้คือสิฮากโตฮ้อนๆวูบวูบวาบวาบเบิ่งให้มันแหน่จ้าพ่อหมอ
อ๋อนางคำแก้วมันเป็นงูเอ้ยไม่ใช่นางคำแก้วอ่ะมันเป็นไข้สมองอักเสบ เจ อี
มันคือหยังเหรอจ้าพ่อหมอ น้ำเจียกอย่างหู
เอาล่ะโรคไข้สมองอักเสบเนี่ยมันก็เกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า เจ อี คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะมีอาการเป็นไข้ปวดเมื่อยเกร็งชักกระตุกเหมือนนางคำแก้วนี่แหละแต่ถ้าปล่อยไว้อาจจะเสียชีวิตภายใน เจ็ดถึงเก้า วันได้ถ้าหากนางคำแก้วหายจากอาการเหล่านี้แล้วอาจจะมีความพิการเหลืออยู่ด้วยก็ได้เช่นอัมพาตแขนขาอ่อนแรงสติเสื่อมถอยเลยแหละ
แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อหมอ
<laughs> โรคนี้อ่ะมันไม่มียารักษาโดยเฉพาะหรอกก็ต้องรักษากันไปตามอาการเลยแหละป้องกันไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนก็เป็นพอแล้ว
มันมีวิธีป้องกันบ่จ้าพ่อหมอเมืองอิน
วิธีป้องกันโรคนี้ทำได้ง่ายๆแค่พานางคำแก้วอ่ะไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้ก็พอแล้ว
อ๋อ มันเป็นจังสี่ติพ่อหมอ
เออถ้านางคำแก้วมีไข้สูงหรือจุดแดงๆตามผิวหนังเนี่ยต้องรีบพาไปหาโรงหมอเลยนะแล้วสำหรับคนอื่นอ่ะที่ยังสงสัยอยู่เกี่ยวกับโรคนี้สามารถปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนได้เลยนะ
ขอบใจหลายๆเด้อพ่อหมอ คันบ่ได้พ่อหมอนี่คำแก้วแย่แน่ๆเลย
เพราะพ่อหมอแท้ๆ อีคำแก้วมันจะมากลายเป็นงู
ได้ไหมให้ฉันเธอฟ้า อย่าพลากเธอไปจากฉัน ให้สองเรานั้นคู่กัน ก็เธอนั้นสำคัญกับหัวใจ อย่าทรมานอย่างนี้เลย ปล่อยเธอไปได้ไหม เพราะชีวิตจิตใจ
ครับและสำหรับละครนาคี
มีไว้ให้เพียงแค่เธอ
ตอนคำแก้วเป็นไข้สมองอักเสบก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ
ผู้
และผมก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้สาระดีๆและการดูแลสุขภาพจากละครเรื่องนี้
เดียว
แล้วก็นำไปปฏิบัติตัวกันนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆครับ
ได้
สวัสดีครับ
ไหมให้ฉันเธอฟ้า อย่าพลากเธอไปจากฉัน ให้สองเรานั้นคู่กัน ก็เธอนั้นสำคัญกับหัวใจ อย่าทรมานอย่างนี้เลย ปล่อยเธอไปได้ไหม เพราะชีวิตจิตใจ มีไว้ให้เพียงแค่เธอ ผู้เดียว